วัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 1 มีนา 2564 นะคะ ซึ่งราคาทองเช้านี้นะคะ มีการปรับแล้ว 1 ครั้งนะคะ ปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ 100 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะคะ ค่ะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:27 น.ครั้งที่ 1 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 25,200 บาท รับซื้ออยู่ที่ 25,100 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 25,700 บาท รับซื้ออยู่ที่ 24,650 บาท 16 สตางค์ค่ะ เช้านี้ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 100 บาทค่ะ และ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1747.80 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเนื่องจากการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1746.845 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.72% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 30.406 ค่ะ ปรับลดลงอยู่ที่ 0.10% ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง หรือ 50 ตังค์ แล้วก็ 1 บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ ดูกันต่อในราคาทองออสลิส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ .com ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ